ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราต้องมาดูมาเรียนรู้เข้าใจเรื่องของโครงสร้างผิวก่อน นะครับเราจะได้ขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ถูกจุดนะโครงสร้างของผิวเราเนี่ยมันอยู่3ชั้น เห็นไหม หนังกำพร้า ชั้นนี้แหละจะเป็นชั้นที่ทำให้เกิดกระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า ชั้นที่2เป็นชั้นหนังแท้หนังแท้จะเกี่ยวข้องกับอะไรคอลลาเจน ไฟโบบลาส hyaluronic acid ที่จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นของผิวหนัง เห็นไหม นะ เกี่ยวข้องกับการตึงการกระชับการยืดหยุ่นของผิวมีผลต่อการเกิดริ้วรอยและความหย่อนคล้อยของผิวนี่คือชั้นที่2ชั้นที่3เป็นชั้นไขมัน เป็นชั้นไขมัน เพราะนั้น ระหว่างชั้นเนี่ยนะครับระหว่างชั้นเนี่ย นี่ชั้น หนังกำพร้า หนังแท้ชั้นไขมัน ในระหว่างชั้นมันมีไอ้นี่เห็นไหม เหมือนเสาเนี่ย ค้ำไว้ นี่คือคอลลาเจน คอลลาเจนจะเป็นโปรตีนที่มีสายยาวมาก ค้ำไว้ค้ำไม่ให้หลังคานี่ตกลงมาใส่ ไอ้ชั้นไขมัน เห็นไหมครับ ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยอันนี้เขาเรียกไฟโบบาส เดี๋ยวมันจะมาเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เรานี่แหละ นะครับอันนี้คือไฟโบบาสไฟโบบาสมีหน้าที่อะไรผลิต hyaluronic acid <coughs> ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น เห็นไหม ที่โฆษณาอะไรนะอ้ำ โฆษณา hyaluronic acid การทาจากข้างนอกเข้าไปข้างในอ่ะบอกให้เลยว่าได้น้อยมาก มันต้องสร้างจากข้างในออกมานะครับอันนั้นแค่เหมือนกับเอาน้ำไปทาหน้าน่ะ <coughs> แทบจะเข้าได้แทบจะไม่น้อยมากๆเลยที่จะเข้าไปนะครับมันต้องสร้างจากข้างในออกมาให้ไฟโบบาสนี่แหละเป็นตัวสร้างนะครับ นี่คือคอลลาเจน เพราะนั้น ถ้าเสาเราดี หลังคาก็จะไม่พังลงมา เห็นไหมทีนี้ไอ้เสาเหล่านี้นะครับคอลลาเจนเหล่านี้นะครับ <coughs> คอลลาเจนเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนได้บ้าง กระดูกครับ รอยเห็นไหมกอบแก๊บกอบแก๊บเนี่ยขาดคอลลาเจนแล้ว เห็นไหมครับข้อเข่าในผนังหลอดเลือด ถ้าหลอดเลือดเราขาดคอลลาเจนหลอดเลือดก็จะแข็งเปราะแตกง่ายเห็นไหม ข้อกระดูกผิวหนังเส้นผม เล็บ มีหมด นะครับแต่โดยเฉพาะที่ผิวหนังจะเยอะมาก นะครับที่ผิวหนังจะเยอะมากคอลลาเจนจำเป็นต่อ รักษาสมดุลของน้ำหล่อเลี้ยงให้ผิวชุ่มชื้นกลับมาเต่งตึงกระชับเหมือนเดิมผิวพรรณลดอาการผิวแห้งกร้านนะครับมีน้ำมีนวลช่วยให้ผมแข็งแรงช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของข้อและกระดูกเสริมสร้างฟันและเล็บให้แข็งแรงนี่คือหน้าที่ของคอลลาเจนแต่ นะครับ ปัจจัยที่ทำให้คอลลาเจนเสื่อม มี2ปัจจัยหลักๆเลย นะครับ ปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในก็คือ นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเห็นไหมครับคอลลาเจนมันจะเสื่อมไปตามสภาพกาลเวลา เมื่อเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านกันเวลาหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนไปสรรพสิ่งทั้งหลายย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นสังคมมนุษย์ประเพณีเทคโนโลยีแม้แต่สังขารเรามันก็ไม่รอดมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ นะ ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนได้มากที่สุดเมื่ออายุอย่างน้อย เมื่ออายุ 30 ปีแล้วอัตราการสร้างคอลลาเจนจะลดลง 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีนะต่อปีเพราะนั้นถ้าตอนนี้ถ้าเราอายุ 30 แล้วรับประกันได้ว่ากระบวนการสร้างเริ่มลดลงแล้ว นะครับ และ เข้าสู่วัยทองในช่วง 5 ปีแรกคอลลาเจนที่ผิวจะลดลง 30% เลยครับ จากเคยลด 1.5% ต่อปีนะพอเข้าวัยทองปั๊บเรียบร้อยครับลดทีเดียว 30% ครับ โชคดีในนี้ยังไม่มีใครเข้าวัยทอง <laughs> เลยแล้วนะครับ คือปีแรกเนี่ยมันจะลดเลย 30% นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะลดลงเห็นไหมอัตราเฉลี่ยปีละ 2% 2% 2% ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนั่นคือปัจจัยภายในที่เกิดขึ้นปัจจัยภายนอกรังสี UV อนุมูลอิสระที่เรารับเข้าไป มันส่งผลกระทบต่อเซลล์เราแน่นอน นะครับส่งผลกระทบต่อเซลล์เราแน่นอนโดยเฉพาะ รังสี UV เห็นไหมครับ UV มี2ตัว UVA กับ UVB เห็นไหม UVA จะลงลึกเลยนะครับถึงชั้นหนังแท้เลย เห็นไหม รังสี UV ตัวนี้แหละสำคัญมากเห็นไหมครับเวลาเราไปเลี้ยงรุ่นกันนะเพื่อนเราออกไปทำเกษตรไปตากแดดเห็นไหมพอกลับมาเลี้ยงรุ่นทีเพื่อนเราแก่เป็นป้าเลย จริงไหม ไม่ใช่เฉพาะแสงแดดนะครับ นี่ อุลตราไวโอเลตแสงฟลูออเรสเซนต์ รังสีบลูเรย์หน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรศัพท์ทั้งหมดเลยครับ นะไอ้พวกนี้ความถี่มันสูงมากนะครับไม่ต่างอะไรกับรังสี UV เลย นะครับนะบางทีบางคนเขารู้เนี่ยบางทีอยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดไฟพวกนี้ นะครับมันก็เหมือนนั่งตากรังสี UV ตลอดเวลา ซึ่งรังสี UV ตัวนี้นะครับเมื่อผิวหนังเรากระทบกับรังสี UV ปั๊บ มันจะมีการสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า MMPS หรือ มันชื่อว่า Matrix Metalloproteinase ตัวนี้จำมันไว้ให้ดีนะมันจะมาเกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์เรานี่แหละ MMPS ตัวนี้นะครับ <coughs> นะ Matrix Metalloproteinase ตัวนี้มันจะทำให้นะครับนะมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อรับรังสี UV ด้วยปฏิกิริยาเอนไซม์ตัวนี้นะครับเมื่อเผชิญกับรังสี UV ปั๊บมันจะทำให้คอลลาเจนเราเปราะหัก เปาะหักไม่พอนะ ขบวนการสร้างคอลลาเจนใหม่ทำได้ยากมากขึ้น เห็นไหม การสร้างทำยากขึ้นมีการขัดขวางในการสร้างคอลลาเจนใหม่อีกต่างหาก อันนี้คือผลจากรังสี UV และมาดูผลจากอนุมูลอิสระที่เรารับเข้าไป นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะมลภาวะต่างๆที่เรารับเข้าไปนะครับของปิ้งของย่างอาหารฟอร์มาลีนนะครับแต่นี้ลิปสติกเราไม่พูดแล้วรู้สึกวันนี้ไม่ค่อยตาปากกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับ อนุมูลอิสระเหล่านี้เห็นไหมครับพอรับเข้าไปปั๊บนะครับนะ ปฏิกิริยาอนุมูลอิสระหนึ่งครับเซลล์ผิวถูกทำลาย สอง ความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองของผิวก็ลดลงและ ยังไม่พอมันจึงเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า cross link collagen ทำให้เกิดรอยตีนกา เกิดร่องลึกขึ้นเลยเกิดรอยตีนกาทำให้คอลลาเจนและอิลาสตินขาดการยึดเหนี่ยวกันเป็นเหตุของการเกิดริ้วรอยลึกในที่สุด นี่รอยตีนกาจะเกิดขึ้น เห็นไหมนี่คือขบวนการของมัน นะครับจำตัวนี้ให้ดี MMPS นะครับนะ เทคนิคในการชะลอวัยป้องกันไม่ให้ร่างกายเสื่อมเร็ว ไม่ยากครับหนึ่ง ดูแล อะไรนะเขาเรียกอะไรออกกำลังกายนะครับ ไม่เครียดนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดดื่มแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์มันจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำนะครับผิวก็จะแห้งหลีกเลี่ยงมลภาวะนะครับมองโลกในแง่ดีคิดดีทำดีพูดดีชีวิตเราก็จะดีดีหน้าตาเราก็จะผ่องใส นะครับนะมีโอกาสก็นี่แหละเข้าสังคมเข้าอะไรบ้างนะครับทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วยนะมันก็จะไม่แก่ก่อนวัยอันควรและสุดท้ายเรื่องของโภชนาการ ครบถ้วนโดยเฉพาะเรื่องของคอลลาเจนต้องเสริมแล้วครับวัยนี้ไม่เสริมไม่ได้ยังไงก็ขาดนะเพราะฉะนั้นการชะลอวัยด้วยสารอาหารเนี่ยหนึ่งเราต้องต้านอนุมูลอิสระได้นะครับสร้าง growth hormone ให้ได้แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้ได้นะครับนั้นผลิตภัณฑ์เรามีต้องกี่ตัวล่ะสีม่วงก็มีใช่ไหมล่ะต้านอนุมูลอิสระก็ได้นะครับ เบลซ่าเราก็มีนะครับเราสร้าง growth hormone ก็ได้เห็นไหมเสริมสร้างคอลลาเจนได้ครบ ถ้วนเลยจัดไปสารอาหารที่ช่วยยับยั้งและ ป้องกันการทำลายของคอลลาเจนก็คือเรื่อง amino acid เรื่องของไลซีนอาร์จินีนโปรลีนแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระ นะครับสารต้านอนุมูลอิสระนะวิตามินซีนี่ อาหารเสริมคอลลาเจนเนี่ยสำคัญมากเราต้องกินให้เป็นการกินคอลลาเจนอย่างเดียว ไม่ได้ผล ความคือไง มันทำให้ขบวนการสร้างเนี่ยทำได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นการกินคอลลาเจนอย่างเดียวเรารู้เลยว่ามันประสิทธิภาพน้อยมาก นะเพราะฉะนั้นเราจึงอยู่ในรูปของเห็นไหม Colla Mix เรามาทำไมเราถึงว่า mix เราต้อง mix กับอะไรคอลลาเจนนะครับกระบวนการสร้างคอลลาเจนต้องอาศัยวิตามินและแร่ธาตุ นะครับไม่ว่าจะเป็นสังกะสีทองแดงโคเอนไซม์คิวเทนวิตามิน A ซีลีเนียม นะครับวิตามินซีริวเจียนแล้วก็วิตามิน E เห็นไหมอีกหลากหลายตัวครับอีกหลากหลายตัวที่จำเป็นในการที่จะเอามาสร้างคอลลาเจน เพราะนั้นผลิตภัณฑ์เรามันจึงชื่อว่า Colla Mix ก็คือคอลลาเจน mix กับอะไร mix กับ flower pollen extract ก็คือเกสรดอกไม้เรามีสารอาหารครบถ้วน เห็นไหมมีสารอาหารครบถ้วนเป็นคอลลาเจนที่อยู่ในเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก นะครับบวกด้วยเกสรดอกไม้สกัด เกสรดอกไม้สกัดซึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของ hydrolyzed คอลลาเจน dipeptide จำตัวนี้ให้ดีนะ hydrolyzed คอลลาเจนคือคอลลาเจนสามารถละลายน้ำได้ 100% และอยู่ในรูปของ dipeptide ปกติคอลลาเจนเนี่ยมันจะมีโครงสร้างเป็นกรดอะมิโน3ตัว นะครับเป็นกรดอะมิโน3ตัวมันจะมีทั้งเพปไทด์ไดเพปไทด์และไตรเพปไทด์ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะเป็น คือไงมันจะเป็นเกลียวเหมือนเชือกอ่ะ เราเรียกว่ามันจะเป็นเกลียวเหมือนเชือกนะ มันจะเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่พันกันอยู่ก็คือโปรลีนนะครับโปรลีนจะทำงานร่วมกับวิตามินซีเห็นไหมครับนะในเรื่องของข้อต่อต่างๆยืดหยุ่นได้ดีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระไฮดรอกซีโปรลีน เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมของคอลลาเจนผนังเซลล์ให้แข็งแรงทนต่อสภาพอากาศช่วยรักษา การข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ไกลซีนคือช่วยบำรุงให้ผิวหนังมีความชุ่มชื้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นตับให้สร้างกลูตาไทโอนลดฝ้าลดกระ ของเรามันอยู่ในรูปของไดเพปไทด์เป็นการพันกัน2เกลียวระหว่างโปรลีนกับ ไฮดรอกซีโปรลีนพันกันเป็น1เส้น แล้วก็ไฮดรอกซีโปรลีนพันกับไกลซีนเป็น1เส้นมันจึงเป็นถ้าเป็นเชือกก็คือ2เส้น นะครับ ฉะนั้นมาดูเวลาเราจะกิน คอลลาเจนเนี่ยเราต้องดูให้เป็นเราต้องซื้อให้เป็นนะ คอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมเนี่ยมันต่างกันยังไงหนึ่ง มันมีไตรเห็นไหมเปปไทด์ไดและก็เพปไทด์ไอ้ที่ใหญ่ที่สุดคอลลาเจนเนี่ยเขาวัดความขนาดของมันเขาวัดเป็นดาวตัน เขาวัดเป็นดาวตันนะครับ คอลลาเจนเพปไทด์ ขนาดของมัน 2,000 ดาตัน ใหญ่สุด ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ช้าที่สุด เพราะมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่ 2,000 ดาตัน คอลลาเจน ไตรเพปไทด์3เกลียว ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ปานกลางเพราะมีขนาดโมเลกุล 1,500 ดาตัน คอลลาเจนไดเพปไทด์ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วที่สุดละลายน้ำได้ดีที่สุดเป็นรูปของ hydrolyzed คอลลาเจน ขนาดของมันแค่200 ดาตัน นี่คือคอลลาเจนที่ดีที่สุดในปัจจุบันที่มีอยู่ในท้องตลาด เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อคอลลาเจนอ่ะเห็นไหมเราไปซื้ออ่ะ <coughs> แล้วการบริโภคคอลลาเจนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วว่า แค่100มิลลิกรัมก็ใช้ได้แล้ว แต่เราไปหลงกระแส โฆษณากันโอ้เป็นแสนมิลลิกรัม กินเข้าไปก็ขี้ทิ้งอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วบางทีดูดซึมไม่ได้ด้วยไงเพราะอะไรมันส่วนใหญ่เป็นดูให้ดีนะข้างกล่องอ่ะมันจะเป็นไตรเพปไทด์ มันจะใหญ่ส่วนใหญ่มันจะประมาณ 1,500 ดาตันนู่น นะครับ ใช่ครับใช่
แล้วพวกเพปไทด์เนี่ยมันจะถูกผ่านกระบวนการย่อยเป็นกรดอะมิโนอีกไหมครับ
จะเป็นกรดอะมิโนอีกไหม ก็เป็นได้ ก็ผ่านเป็นกรดอะมิโนได้อีก นะครับนะแต่ในการดูดซึมมันอ่ะมันได้น้อย เข้าใจไหมมันได้น้อย จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันกินได้เต็มที่ต่อวันเลยนะประมาณ 4,000 แต่จริงๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วที่จะกินเยอะแยะขนาดนั้นเพราะจริงๆแล้ว100ก็ใช้ได้แล้ว ใช่แล้วไงรู้เปล่าแล้วเราไปซื้อคอลลาเจนเห็นไหมเราจะถูกโฆษณาซะเยอะไง กระป๋องเบ้อเร่อเลย ข้างในมีถุงแค่นี้ คือวันนั้นพอดีซื้อไปใต้มาก็ซื้อถั่วมาเยอะไงไม่เลยไม่มีที่ใส่ถั่วก็เลยไปซื้อคอลลาเจนมากระป๋องหนึ่ง นะครับ <laughs> เอากระป๋อง อะไรรู้ไหมอะไรไหมเดี๋ยวจะบอกชื่อให้อะไรนะอาเบโลน กระป๋องเบ้อเร่อเลย มีอยู่แค่เนี้ย นั่นน่ะไปซื้อกระป๋องมาใส่ถั่ว ขายกระป๋อง ขายกระป๋อง เพราะเนี่ย คือบางทีคนกินไม่เป็นไงไปหลงโฆษณาใช่ไหมล่ะโอ้โหเป็นแสนมิลลิกรัมเลยมันเป็นเรื่องการตลาดของเราเนี่ย เห็นไหมครับ Colla Mix ของเราเนี่ย hydrolyzed คอลลาเจน dipeptide โมเลกุลเล็ก200 ดาตัน กินแล้วได้ประโยชน์สูงสุดเลย ดีสุดในไดเปปไทด์ครับที่อยู่ในท้องตลาดในปัจจุบัน นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปหลงประเด็นโอ้ยไปกินคอลลาเจนอะไรต้องเป็นนู่นนะเป็นแสนแสนมิลลิกรัมนะ ไปกินทำไม ใช่ครับมันกินไปแล้วมันไม่ดูดซึม มันดูดซึมได้น้อย นะครับมันดูดซึมได้น้อยนะดูดซึมได้น้อยมาก ทีนี้มันมีงานวิจัยเห็นไหมครับว่ามันมีงานวิจัยของไอ้ เกสรข้าวลายเนี่ยนะครับในเกสรข้าวลายเนี่ยมันมี MMPS inhibitor คือตัวยับยั้ง MMPS อยู่ข้างใน ในงานวิจัยของข้าวลายเลยนะไปดูข้าวลายได้เลยนะครับมันมีตัวยับยั้ง MMPS ก็คือไอตัวที่เอนไซม์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเวลาเราโดนแสงแดดอะจำได้ไหม matrix metalloproteinase อะ นั่นแหละมันมีตัวยับยั้งอยู่นะครับแค่นั้นยังไม่พอ นะครับในข้าวลายเนี่ยมันยังมีสารอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า arabinoxylan นะครับกระตุ้นในการสร้าง alpha SMA หรือ Smooth Muscle Actin ก็คือ ทำให้ ไฟโบบาสเนี่ยช่วยในการกระชับผิว นะกระชับผิวกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ เห็นไหมกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์และอะไรและใน ryegrass เองยังมี fiboxyl ไอตัว fiboxyl ตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับ hyaluronic นะครับและสารต้านอื่นๆเติมเต็มผิวให้ยกกระชับเพื่อช่วยรักษาผิวให้ เต่งตึงและยืดหยุ่นเด้งดึงเด้งดึง ใช่เวลานั่นเห็นไหมเราเวลาเอาหลานอาบน้ำเห็นไหมตีก้นมันหนาเด้งไหม ใช่แต่วันนี้ลองกลับไปตีก้นเราดูดิ มันไม่เด้งแล้ว เหี่ยวแล้วเห็นป่ะเพราะนั้นมันต้องเติมไงต้องเติมเสาขึ้นไปค้ำมันเพราะตอนนี้มันพังแล้วเสาเราอ่ะ เสาเราผุแล้วมันเปลี่ยนแล้วนะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะคอลลาเจนเนี่ยไม่ธรรมดาเมื่อก่อนเราไม่เคยมองเลยนะไอ้พวกเนี้ยคือเราไม่ค่อยสนใจเรื่องความสวยความงามไงนะครับเมื่อก่อนสมัยเป็นวัยรุ่นเราก็เตะบอลโคมโคม กินเหล้าดึกๆดื่นๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
อาจารย์คะแล้วที่ไปฉีดโบท็อกซ์ใต้ผิวเนี่ย
เขาเติมฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์นี่เป็นเสา
ก็คือสารเติมเต็มอ่ะ สารเติมเต็มอ่ะเต็มให้มัน ก็คือเอาง่ายๆว่าเอาลูกโป่งมาแล้วก็น้ำใส่เข้าไปอ่ะ
มันไม่มีอันตรายเหรออาจารย์สารพวกนี้
เฮ้ยไม่มีอันตราย ไม่มีอันตรายเอ้ยไม่ใช่จะบอกว่าไม่มีอันตรายก็ไม่ได้นะ คือบางคนแพ้ก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีอันตรายคนมันจะแพ้เนี่ยมันแพ้ได้ทุกอย่าง นะครับบางทีวันนี้ฉีดแล้วไม่แพ้ วันหน้าแพ้ เพราะว่าไอตัวฮิสตามีนเนี่ยมันจะทำงานก็แต่เมื่อได้รับการกระตุ้นครั้งที่สองนะครับ ได้รับการกระตุ้นครั้งที่สองมันจะ แพ้ได้ นะครับ
มันจะไปอยู่ระหว่างผิวเป็น มันไม่ใช่เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะมันอยู่
มันก็จะแทรกอยู่ในเนื้อเยื่อนั่นแหละ นะครับ
แล้วมันใช้เวลานานแค่ไหน
ก็มันก็สลายได้ครับ คือเขาวิจัยมาแล้วมันก็สลายได้ นะครับแต่จะไปฉีดทำไมกินดีกว่าไหม ใช่ไหม
ถาวรกว่า
ปลอดภัยด้วยถาวรกว่าด้วยนะครับนะถาวรกว่าด้วยเด้งดึงกว่านะครับสุดท้ายสรุปแล้วสรรพคุณของ Colla Mix เราก็คือทดแทนคอลลาเจนที่สูญเสียไปตามอายุ ฟื้นฟูสภาพผิวเสริมสร้างความหนาของชั้นผิวทำให้รอยเหี่ยวย่นลดเลือนแล้วก็เสริมสร้างความกระจ่างของผิวหนังให้ดูเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ ช่วยให้ผมเจริญเติบโตหนาดกดำและเป็นเงางามนะครับมีรายงานเรื่องของความสามารถในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวของข้อ ไม่จำเป็นจะไปฉีดยาเข้าข้อนะครับ นะฉีดมากไม่ได้นะครับกระดูกผุ นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทานได้เลยนะครับนะก็คือเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งก็ได้หรือทานวันละเม็ดก็ได้เพื่อดูแลสุขภาพนะครับนะทานวันละเม็ดก็ได้ ดูแลผิวให้หนุ่มสาว นะ โอเคไหม อยากกินกันยัง
ยากค่ะ
ไม่กินก็ตามใจ <laughs> อยากจะเหี่ยวก็ตามใจนะครับนะ